อะไรวะ
นะ
สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวทำสวยกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เรามาใส่หมวกคู่ ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หนองเงินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของหนองเงินนะคะก็หนองเงินเขาจะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ปีใหม่ของหนองเงินเนี่ยจะเป็นวันตรุษจีนนะคะ เนาะ
ปีใหม่เมืองเหนือ
ใช่ปีใหม่เมืองเหนือนั่นเองนะคะ
ปีใหม่เมืองเหนือ ใช่แล้วค่ะ
เหมือนเมืองเหนือนี่คือคล้ายๆกับว่าอพยพมาจากสิบสองปันนาทางฝั่งนี้นะคะเนาะเขาก็เลยวันปีใหม่เขาก็จะเป็นวันอ่าตรุษจีนนั่นเองนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ ตรุษจีนนะคะ คล้ายๆเหมือนจีนนะคะ
ใช่คล้ายๆเหมือนจีนก็คือจีนนั่นแหละ
<laughs>
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไป ไม่เอาเยอะเลย
อืมนี่นะคะ ข้างหน้าเขาก็ทำอะไรนะน้องหอมหนุ่ม
เขา
เขาเรียกว่า
เล่นสังจา
จังจานะคะ
สังจาใหญ่นะคะ
จังจาก็เรียกว่าชิชิงช้าหรือเปล่า
อู โอ้สิงซีซาอูนะคะซิงซาอู
ชิงช้าเนาะอู่เนาะ ไปดูกันนะคะไป
มาเล่นกันไหม
เขาไม่ให้เล่น เพราะว่าต่างบ้านมา <laughs> เขาให้เล่นเฉพาะ เฉพาะเฉพาะในบ้านเท่านั้นนะคะ
คนในบ้าน อ่ะไม่ใช่เอ
เฮ้ย <laughs> ไม่รู้
อ
นี่หนุ่มสาวก็จะออกมาเล่นกันนะคะ
ว้าวสาวๆเยอะเลย <laughs>
นี่เขาจะทำจังจาไว้ข้างหน้านี้เลยนะคะ ก็ปีหนึ่งจะทำหนึ่งครั้ง สองครั้งหรือเปล่าเนาะ
มีเพิงมีเพิงข้างบนด้วยนะ
มีเครื่องเหรอ
ปีหนึ่งครั้ง ปีหนึ่งครั้ง
นี่เขามีอะไร เฮ้ย มีอลามสร้างงานเหรอ เฮ้ย น้องหอมหนุ่ม
ฮะ
น้องหอมหนุ่มเริ่มสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
หนุ่มสาว
ไม่เคยนั่งไม่เคยนั่งเลย
นี่หนุ่มสาวกำลังมาแบบอะไรอ่ะ ขี่สังชากันนะคะ ก็ ก็คือว่า <laughs> เล่น เล่นกันเนาะ คือน้องหอมหนุ่ม คือว่าปี ปีใหม่ที่เชียงตุงใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ปีใหม่ที่เชียงตุง ตรุษจีนตรุษจีนนี่คือมีกี่บ้านนะ
ปีใหม่ตรุษจีนสิ
เห็นน้องหอมหนุ่มบอกว่ามีกี่บ้านนะที่เขาทำอ่ะ
เอ่อมีแล้วก็ที่รู้ๆมานะคะมีกัดฟ้าแล้วก็มีตุงสีนะคะแล้วก็มีบ้านหนองเงินนะคะ
ค่ะ ตอน ตอนนี้คือเราอยู่บ้านหนองเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
นี่สนใจไหมแล้วถ้าเราไปคือแล้วอะไรนะเชือกมันดุดมืดเอาแล้วเนี่ยทำยังไงดี
ถ้าน้ำหนักเกินนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะคะ
อุ้ยวันนี้อ่าอ่าเขามากินตรุษจีนนะคะมากินปีใหม่นะคะ
ใช่ ไปกินปีใหม่กันนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขาขายของที่วัดเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขามีขายอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ
เอ้ยเขามี เขามีเป็นไฟราย
รถไฟเหรอ
มาอัดดูทอด เรามาต่อคิวไหม
ฮะ
เรามาต่อคิวไหม เค้กญี่ปุ่นนะคะ
ดูแม่ค้าแบบ เล็กๆอ่ะ
ค่ะ
เนาะ น้องหอมหนุ่มมาขายนี่ดีไหม
ใช่ แต่แต่ก็ไม่มีเครื่องเนี้ย อยากขายอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องใช้แก๊สด้วยอ่ะ
อืมใช้แก๊ส
เอา พี่เอาสองอันนะ
อืม
สองหน่อย เอาของอัน มันมีเสียไปเมื่อไหร่ อ๋อเดี๋ยวไปก็มีเอาตาไหม
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
เอาปีใส่ไส้กรอกเนอะ
ใส่กรอกกับเมีย
ไม่ใส่ไส้กรอกใช่ไหมเออเอาปีใส่ไส้กรอก
ใส่กรอกไหมเนี่ย
อันแค่กับเมียนจ้ามันมี
อ๋อเนื้อใส่กรอกเอาใส่กรอกกับหมูยองก็พอ
อ๋อปีก็มีอ่ะอันตามมันเนอะ
เออแล้วก็ใส่
อันตามมันเนอะ
อันนี้สับกระ
นี่นะคะ เราก็ไล่ เค้กญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเค้กเชียงตุง มีที่เชียงตุงแล้วก็เรียกเค้กเชียงตุงนะคะ <laughs> อร่อยไหมพี่ ว้าว
ดูก็รู้ว่าอร่อยไหม
อันละห้าร้อยจัดเองค่ะ ไส้มีไส้อะไรบ้าง
มีทุกไส้เลย น้องหอมหนุ่มจะกินไส้อะไร ไส้คน
นึกจะกินไส้เหรอ
มีแต่ไส้คนไม่มี <laughs> อย่างนี้นึง
เอาแต่กี้นะ เอามาคัดใส่เยอะๆนะ มีผู้บ่าวมาไก่ให้ก็มาไก่เอง เองอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีผู้ไม่มีผู้อยากเออไม่ใช่
ไม่มีผู้บ่าว
ไม่มีผู้บ่าวมามาเออเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
แต่เขียนให้
มามาเก็ตไม่มาเค้นให้
เอ้ยไม่ เอามาเขียนให้
เออ ก็เขียนเองก็ได้
เขียนเองนะคะ สนุกสนุก
ไปเถอะร้อนมากเลย
นี่
เขาเขาทำที่นี่ทุกปีนะคะถ้าอยากจะมานี่ต้องมาตรุษจีนนะคะถึงจะได้ขี่ อัน ลุงฮกมันจะเฮ็ด เออ ไม่ได้สงกรานต์ไม่ทำนะคะทำเฉพาะวันตรุษจีน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เข้าวาสานมแค่นะ
ปวดมีปีเลี้ยวเอาปีเลี้ยวหนึ่งปอก
ปีเดียวหนึ่งปอกนะ
ตุ๊จีนเออตุ๊จีนมีหนึ่งปอกกันเหรอ
โอ้ยรู้สึกสนุกอะ ไปเถอะ <laughs> แย่งชินเด็กๆแย่งเด็กๆขี่นะคะเนี่ย
สนุกใช่ไหม
ขายจกกระหือ
ซอกห้าปาก
จกห้าห้าปากนะคะห้าห้าร้อยจัด ห้าร้อยจัดนะคะแล้วก็ เอออันนี้เขาเรียกว่า ขิงส้มเนาะขิงส้มเนี้ยขิงนะมันจะมีน้ำขิงอยู่นะคะแล้วก็
เลือดไม่กอก
เออ อะไรเหรอ
เน่ง
เน่งเน่งนะคะเน่ง
เน่งเน่งในบนหัว
เปิ้นใจบาช้า
ซาเป็นกำไทยนั่นคล้ายๆกันนะ
ก็คล้ายๆกับเมี่ยงนะคะคล้ายๆเมี่ยงนะคะแล้วก็เข้ามาใส่น้ำขิงแล้วก็ดองไว้นะคะแล้วก็น้ำมันจะออกแบบเปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวๆอร่อยนะคะต้องลองไปชิมดู
เอาเหรอแผงมันก็ล่ะ แผงเสกก็แหวนก็คือ ว่าก็แบ่งมาหา
นะทั้งท้องหนึ่งเนาะ
หลาย
ขิงส้ม เขาเรียกว่าขิงส้ม อร่อยมากเลยต้องต้องมาลองนะไม่รู้ว่าที่กรุงเทพมีเปล่าเนาะไม่มีเนาะ น่าจะไม่มีนะคะ ปะค่ะปะ ทั้งนี้เนาะ
ข้าวหลามเนาะหมอข้าวหลามอ้อย จะกิน
นี่ ได้ของมาแล้วนี่นะคะให้ดู เนี่ยเขาจะใส่แบบนี้ อันนี้น้ำมันนี่เป็นน้ำมันเปิดดองอะนะ
น้ำหมักย่าง
น้ำหมักแกงเนี่ย ไม่ใช่น้ำเนี้ย
อ๋อ
จะจะ
อ๋อไม่ใช่น้ำอันนี้นะ
อันน้ำในสวยแปดเนี่ย
อ๋ออันนี้ล้างทิ้งเหมือนอันนี้เป็นตองมามาดองกันกะ
ร้องแน่มร้อง ต้มเอา
ต้มเอาแก
เออ
อ๋อไปต้มเอาเองแล้วก็น้ำนี่คือน้ำน้ำหมักแกง น้ำหมักแกงนี่น้ำมะขามอ่ะ
ครับ
น้ำมะขามน้ำมะขามจะใส่มันนี่เขา
เจให้ได้หิมทองเอากันเด้อ
อ๋อต้องแช่ก่อนแล้วก็มาถลองเองนะคะ
เออ เออ
น้ำมะขามนี่เอามะขามดิบกะ
มาขำซุก
มะขามสุกฮะ
เออมาเจน้ำเนี่ย
อ๋อจะใส่หน่อนอ
เออมาเจน้ำให้ขึ้นทองเอา
อ๋อ เออนะคะเขามีวิธีการทำมันเนาะ เฮ้ยนะคะไป ก็เราจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะมาแล้วมาถึงแล้วแล้วก็มาเห็นเป็นครั้งแรกนะคะที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
หมู่บ้านหนองเงิน
บ้านหนองเงินนะคะ
เนาะตรุษจีนปีใหม่ไตเหนือนั่นเองนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ ไตลึเป็นไตเหนือไตเรือไตเหนือค่ะ
ครั้งแรก ไตเหนือไตเหนือ ไตเหนือเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็จะลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไว้เจอกับสาวไทยขืนในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์
subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
再见<laughs>
再见再见ไปแล้วเนอะ
สวัสดีค่ะ